สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรินทร์พาทัวร์ครับ คลิปนี้ครับเป็น EP สี่ ครับ กับวิถีชีวิต การเลี้ยงวัวในชุมชนบ้านเราครับ วันนี้ผมขอเสนอวัวของตาเจียมครับ นี่แหละครับ ตาสวัสดีครับ นี่ครับ เป็นวัวของ
ถ่ายรูปเลยนะ
ตาเจียมครับ
ไป
บาทไหนนี่มาทายนู
นี่นี่แม่กี่
นี่ครับ เป็นวัว
บ้านเชื่อบ้านมาแค่มาแค่บ้านไหน
กูนี้ติงโมติงจอกี้ตา
ติ้งที่คำใช้พดนะ
อ๋อครับ
แต่ไหนกินไปซ่อมเทียมที่นอกให้
จ้า
แต่ไหนมุมมะลิเองนี่
นี่ครับ อ๋อบาท
นี่นู้นให้ในชมูลาเทียน
จ้า
มูลคนเทียมอาอาเนี่ยเฮ้ยเนี่ยนุ่ง
เออเนี่ยนง
เจ็บตาผมใบแห่เฮ้ย
บาท
เคยอย่างที่ที่เออที่จะเมานี่นะ
กูนี้เนี่ยกูนประมาณไหน
มันได้อยู่คนมาที่ถ้าคนปีเนี่ยปีหลังเฮียนะมันเข้าใจอะมัน
อ๋อบาท อันนี้กับซ้อมเทียมโยเนาะบาท
ทำเทียม
โอเคครับ นี่ครับ เป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองเราครับ แล้วก็อายุเราก็ประมาณลูกสองแล้วครับ นี่ครับ ลูกแรกก็ตัวนั้นครับ แล้วก็ลูกที่สองก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นผสมเทียมเอาครับ จะเป็นพันธุ์ชาโลเล่ครับ ตัวนี้เห็นคุณตาบอกนะครับ นี่ครับเป็นแม่วัวครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นตัวท้องครับ ท้องอยู่ประมาณที่ สี่ถึงห้าเดือนนะครับ คุณตาก็จำไม่ได้ครับ เป็นวัวสาวครับ ท้องแรกครับ ท้องครับ เจ้าหมูท้องครับ นี่นะครับ วันนี้คุณตาก็เอามาปลูกบริเวณโรงเรียนครับ ให้กินหญ้าครับ เป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ เป็นการเลี้ยงวัวของแกครับ แกก็มีวัวอยู่สามตัวเนี่ยครับ อันนี้ตัวผู้ครับตัวนี้ เพิ่งคลอดได้เดือนกว่าครับ นี่แหละครับ
បាទ
กินยาดีมากนะครับ ตัวแม่ตัวนี้
โอ้โพสต์บไปโพสเต็มไว
จังไหมนะ
ไปโรยปูนโรยมาดิ
ก็จะสู้จะมาแค่นะ
บัด โอ้บัดชมชม อุบัติปูนปรำชนามนี้ก็ราวๆนู่นแหละ ห้าร้อยกว่า
นี่นะครับเป็นวิถี
บาท
ชีวิต การเลี้ยงวัวแบบบ้านๆครับในชุมชนครับ
เบอร์ไปเนี่ยเนี่ย
บ้านเขาดินใต้ครับ
มันเทียนไปปรำมื่นเด้
อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
มันเทียนไปปรำมื่นเด้เบอร์
อันนี้ก็จะเป็นของ ตาเจียมครับ
เปิดราคาไปโน่นได้
วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ เลี้ยงวัวครับ
ไทยกู
เลี้ยงแบบง่ายๆครับ
อาลี ขายเองกัน
ฝั่งโน้นก็จะเป็น
อายุ
คนในชุมชนครับ มาตัดหญ้า เลี้ยงวัวเหมือนกันครับ กินหญ้าได้น่าอร่อยทีเดียวครับ แม่วัวตัวนี้ครับ
ได้นี่มันจะป่วยมือ ในหน้า ใจพันที่
นี่นะครับเป็นคุณตาครับ ที่เลี้ยงวัวเองครับ
หน้ากับพัน
แล้วก็จะเป็น หานชาแนลครับ
เอฟซีครับ รีบกัดทัวร์
ครับ ทีเด็ดครับตัวนี้ครับ
ដាក់មើលតែស្មៅថល
ดูแม่วัวตัวนี้ครับ อ้วน ทีเดียวเลยครับ
បាទ
โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งให้กับช่องสุรินทร์พาทัวร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ